When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะมาเจอกันกันเนตอีกแล้วนะคะในช่องของนภาสาวบุรีรัมย์จ๋านะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องนะคะเรื่องตามหัวข้อเลยจ้ะทุกคนจ๋านะคะอยากได้ผัวฝรั่งต้องทำยังไงนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยจ้ะนะคะอันนี้ในแง่ความคิดของเนตนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะถ้าใครมีความคิดที่แตกต่างปะออกไปก็เขียนคอมเมนต์นะคะคัดค้านไว้ใต้คลิปได้นะจ๊ะนะคะเนตจะรับฟังทุกคอมเมนต์ทุกการติชมจ้ะนะคะอืมการที่ว่าเราอยากได้ผัวฝรั่งอยากได้แฟนฝรั่งนะคะอยากสามีอยากได้สามีฝรั่งสักคนหนึ่งนะคะเราก็ต้องอมีอยู่สองอย่างสามอย่างนะคะทุกคนจ้ะนะคะคือหนึ่งนะคะเราต้องเข้าดงฝรั่งนะคะสองนะคะเราต้องมีความกล้าจ้ะนะคะสามเราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองจ้ะนะคะอืมนะคะเรามาเริ่มกันที่อันแรกเลยดีกว่านะคะดงฝรั่งนะคะบางคนพอได้ยินคำว่าดงฝรั่งเนี่ยคงจะมีการคิดค้านมาแล้วนะคะว่าฉันไม่จำเป็นต้องเข้าดงฝรั่งดงฝรั่งของเธอหมายถึงอะไรนะคะฉันไม่จำเป็นต้องเข้าดงฝรั่งเพราะฉันอาจติดต่อแฟนได้แฟนมาทางอินเทอร์เน็ตนะคะหรือไม่บางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยอะไรฉันได้แฟนมาทางให้เพื่อนติดต่อให้นะคะการที่ว่าไม่ว่าคุณจะติดต่อฝรั่งทางอินเทอร์เน็ตนะคะอยู่หรือว่าเจอฝรั่งในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะมันก็คือดงฝรั่งทั้งนั้นนะคะทั้งสามอย่างที่เรากำลังพูดถึงกันนะคะดงฝรั่งมันก็จะมีอยู่หลายดงนะคะเออนะคะมันอยู่ที่ว่าเราเข้าดงไหนนั่นเองนะคะการที่ว่าเข้าดงฝรั่งดงฝรั่งนะคะพอพูดถึงดงฝรั่งนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะอย่าคิดเอ่ออะไรที่มันสกปรกนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะ for example หรือว่ายกตัวอย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวจ้ะนะคะใช่ว่าคุณเข้าไปในดงนี้ดงสถานที่ท่องเที่ยวแล้วคุณจะต้องทำงานตรงแบบนั้นนะมันไม่ใช่จ้ะทุกคนจ๋านะคะบางคนขายส้มตำนะคะก็ยังได้ผัวฝรั่งจ้ะนะคะแต่ทำไมเขาถึงได้ผัวฝรั่งรู้เปล่าคะนะคะอาคงไม่ต้องอธิบายเยอะนะคะเพราะเขาอยู่ในดงฝรั่งนั่นเองนะจ๊ะนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อที่สองกันเลยดีกว่าเนาะนะคะข้อที่สองก็คือความกล้าจ้ะนะคะอ่ากล้าที่จะลองจ้ะทุกคนจ๋านะคะหลังจากที่คุณรู้จักฝรั่งนะคะไม่ว่าจะทางดงไหนก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะทางดง อินเทอร์เน็ตนะคะไม่ว่าจะทางดงที่เพื่อนติดต่อให้หรือว่าดงที่คุณเลือกเองนะคะหลังจากที่คุณเจอคนคนนั้นนะคะคุณใช้ตาคุณ ดูจ้ะนะคะใช้สมองคุณคิดนะคะใช้อพอคุณใช้สมองคุณคิดแล้วคุณจะรู้ว่าเออใช่ผู้ชายคนนี้ใช่สไตล์ที่คุณต้องการหรือเปล่านะคะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะคะพอเราคิดว่ามันใช่นะคะเราก็ลองดูจ้ะนะคะลองที่จะอยู่กับผู้ชายคนนี้ดูนะคะลองที่จะ อยู่ด้วยกันนะคะศึกษากันต่อไปนะคะเพราะว่าทำไมเนี่ยถึงใช้คำว่าลองนะคะคุณต้องกล้าลองเพราะว่า ฝรั่งมันไม่มีการรักชอบสู่ขอจ้ะนะคะไม่เหมือนบ้านเราเนาะนะคะเออฉันชอบคนนี้นะคะคุยกับพ่อแม่แล้วไปสู่ขอให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าฝรั่งมันไม่ใช่จ้ะนะคะสไตล์ของฝรั่งก็คือเนี่ยแหละค่ะนะคะฟรีสไตล์ตรงนี้นั่นเองนะคะอ่าเราก็ต้องลองดูนะคะลองที่จะอยู่กับผู้ชายคนนี้ดูนะคะอ่าแต่พอถึงเวลานั้นแล้วนะคะก็ต้องยกข้อที่สามมาเลยมาใช้เลยจ้ะนะคะคือความมั่นใจจ้ะนะคะมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองจ้ะนะคะอ่าไม่มีอะไร perfect จ้ะทุกคนจ้ะนะเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะคะแต่วันนี้ดิฉันได้ตัดสินใจและคิดว่าผู้ชายคนนี้ฉันน่าจะลงที่จะใช้ชีวิตนะคะหรือว่าอยู่กับเขานะคะเราก็ลองดูนะคะเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองจ้ะนะคะว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะแฟนที่เราตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยในวันนี้หรือผู้ชายที่เราคิดอยากจะลองอยู่ด้วยในวันนี้นะคะจะเป็นยังไงในวันข้างหน้าเราไม่สามารถที่จะรู้ได้แต่ให้คิดอยู่อย่างหนึ่งว่าวันนี้เราจงภูมิใจและก็มั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองนะคะวันข้างหน้าก็คือวันข้างหน้าจ้านะการเปลี่ยนแปลงมันมีจะทุกคนจ้านะคะแม้กระทั่งความคิดของเรานะคะวันข้างหน้าเราก็มีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่ากลัวในสิ่งที่ตัดสินใจในวันนี้จงเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองนะคะวันข้างหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ไขกันตอนหลังนะคะอาถ้ามันไม่ดีอยู่ด้วยกันไม่ได้การเลิกรามันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยจ้ะทุกคนจ้านะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาเลยจ้ะนะคะอย่าคิดมากในตรงนี้นะคะอ่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากจะมีแฟนฝรั่งนะคะหรือว่าอยากจะมีสามีฝรั่งนะคะก็ลองดูแล้วกันนะคะทุกคนจ้านะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ ฝากกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเนตจ้านะคะคลิปต่อไปของเนตนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องอพอแต่งงานกับฝรั่งแล้วนะคะจะอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่เมืองนอกดีเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรารอกันคลิปหน้าจ้านะคะตามมาฟังนะจ๊ะทุกคนจ้านะคะในว่าในแง่คิดของเนตเนี่ยอยู่เมืองนอกดีกว่าหรือว่าอยู่เมืองไทยดีกว่าหลังจากแต่งงานกับฝรั่งเนาะนะคะอ่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจและขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้านะคะเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะนะเดี๋ยวเจอกันใหม่จากคลิปหน้าจ้าบายนะคะทุกคนจ้านะคะขอบคุณมากค่ะ ฝากติดตามให้กำลังใจอนาภาสาวบุรีรัมย์ด้วยนะคะบายค่ะ